โอ้เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ว่านตอนอันอันนี้ให้มึงมึงหัน
ลงบนหินให้นะ
ฮะ
สั่งไว้ไหวหลังมาปิด
ไปลงไปลงไป
มิดมิด
เมาเหล่าไหม
มิด
คนสมัยมันเป็นปลาหยังปลากังวะ
ปลานิ่นปลาปาก
อ๋อปลานี่มันปลาปาก
ปลาขออเมซอนไม่มีเหรอปลาขออเมซอน
นี่ ปีไต้หวันครับ
ตัวนี้เขาเรียกไอ้นั่นเขาเรียก บ่อปลาเขาเป็นการเรียนรู้
อืม
เป็นศูนย์เรียนรู้
เออ
พัฒนาพันธุ์ปลา
เออ
แต่ว่าวันนี้เราจะมามาพัฒนาให้กลายเป็นลาบ
ลาบ
มาซีมเนื้อมัน
เออมาซิมเนี้ยมันมึงสือมามันจะแซ่บบ่
เออ
เอาไปถอดเสื้อให้ยังทำหน่อย
ว่าว่าว่ารสชาติมันจะดีไหม
เอาคือว่าถอดจริงเลย น้ำมันเลย อ่าบะซอยเลย
อืม
ไปจับเงี้ยเดี๋ยว
เอาเมียนมาไหนมาดิ
แล้วได้เบียร์มัน
โอ้ตามิน
ก็เดี๋ยวเลี้ยงอะไร ตายแบบตายได้
ดูดูดูวิธีวิธีการ
เดี๋ยววิธีการเป็นยังครับ
ปลดแหครับ
เอาลองพูดเป็นขั้นตอนให้ฟังหน่อยครับ
ขั้นตอนแรกน่ะเราจะเอาแหมาใส่ศอกไว้ก่อน
เออ
แล้วก็เย็ดเป็นกลมๆไว้ก่อนสักสองสามม้วน
เออ
แล้วก็หว่านทีนี้
เออ
แหมันก็จะจากออก
เออ
ถ้าหว่านไม่ออกแสดงว่าแหไม่จาก
ห่วย มาสร้างว่าแท้
เอ๊ะ ลองงุ้มเลย เอาแม่มึงที่ไหนล่ะ อู้ปะปาก
จังจัง ถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย
กูให้ดู
ไอ้กู
อุ้ยหน้าแม่งมาลาบพอดีเลย
มันก็ได้เดี๋ยววะมันจะกินเบิร์ดบ่เนี่ย
ไปทำนานอะไรมองอยู่ซี่เอาถึงว่าขายที่จังเลยแล้ว
ว่างานแต่งจัดงานแบบโรแมนติกเลยวะ
กูไปหาห้างคนเดียวก็
ไปหาไปนะคุณไปหาไปนะ ไปหาหมดแดงไว้นะ ไปอย่างมันตัวใหญ่แห้งบ่
ของแล้วเห็นไหม
หันตัวใหญ่แห้งเอาไปเป็นพอพันธุ์เด้อ
เฮ้ยกูว่า
ตัวนี้ตัวแม่เห็นพ่อพันธุ์มาเลย
ยังบอกสั่นอยู่นี่
ฮะ
ยังบอกยังสั่น
เอาไว้พอ ลูกหลานในกินตัวน้อย
มาเขาก็เรียกเอาเนื้อมันเอากระดูกมันต้ม
มาเมียนนี่เห็นแต่เชฟอ่ะเชฟน่ะเขาเอาเอาเนื้อปลาออกปลายังว่ายน้ำได้เหมือนเดิมนี่เดี๋ยวเชฟวิกจะทำให้ดู
เออ เอา เอาเนื้อปลาออกไปว่ายน้ำได้เหมือนเดิม
เออ
เห็ดแมงยังไงวะ
เชฟกวางตุ้งไงรู้จักไหม
กวางตุ้ง
อืม
นี่เชฟคณะครับ
แมนเห็นเลย ขวดขวดใจเย็นขวด
เอ้ยไปยีไปสูงมันลงเนี่ย เดี๋ยวโอ้ครับหลายแห้งหลายแห้งหลายแห้ง
ออกหน้ามันติดหินไป
กูส่งกูไปนั่นเนี่ยคนข่อยมั่วแห้งว่ะ
ได้ได้ได้
พี่โอว่ะ
เออ
อุ้ย
เอาเอาแบบตุ้มแล้วก็เอาขึ้นมามึงคนสีท้าย
พอจะว่าวัดเอารูปตรงนี้
ตุ้มตุ้มขึ้นมามึง
สี่สี่
นี่ครับโอ้โห
ปลานิ่นปลานิ่นแม่
ปลานิ่น
เผือกเอากระมังมา
นิ่นเผือกก็ปลาปากมือเนี่ย
ปลาปาก
โอ้สุดยอดเต็มหม้อพอดีครับอันนี้อันนี้ปลายังเนี่ย
อันนี้ปลาหุบ
ไอ้ว่าว่าต้องลงไปท่ามหรอขี่รถเอาหมอรถเอามาต้อง
ง่ายดีเด้อ
ง่ายดี บาทเดียวเมื่อเลยนะ
นี่เอาไปเฮ็ดผสมกับกรุงเทพ
โอ้ก้อยกินนี่
เฮ้ยถืออีกนะคนยัก
พอแล้วพอแล้ว
มา เฮ็ดผสมเฮ็ดผสมในกรุงเทพฝากอีแม่
คนคนเอาตุ่มยกขึ้นมั้งตุ่มยกขึ้นมั้งตุ่มยกขึ้นมั้งที่ท้ายรูป
เอาเหี้ยใหญ่จังได๋ตาตัวใหญ่
อ่ะ
ที่ท้ายรูปไหม
เขากล้องเขากล้องเขากล้อง
กูน้ำแดงกู
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้ลงคลิปปะเนี่ย
เออ ลงคลิปมีภาพนิ่งนะ เอาหนึ่งสองสาม โอเคครับสวย
สวยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนดาบสิตอน อี พี สองครับเนี่ยตอนดาบแล้วเทียนในเมืองดาบปลาปากให้ฟังอ่ะเชฟเชฟเล่าเรื่องเสียดาปลายฟังใน อี พี สอง
อี พี สอง อี พี สองครับวิธีการลาบปลาเนี่ยเราต้องใช้ความละเอียดหน่อย อาหารนะที่เราทำนะเราต้องใช้ใจทำมันถึงจะออกมาอร่อย
โอเคครับ
ทุกทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ฝีมือเราเนี่ย
ครับผม
เนื้ออย่าขาดขาดไม่ได้คือไอ้ผงนัว
ครับผมโอเคครับ
ครับผม
ป้าเอียง